ถามคือเราจะลดกามราคะ เราจะลดกามราคะหรือกามฉันทะทั้งหมด
คือช่วงนี้อาจารย์ก็คือผมเลิกกับภรรยาได้หนึ่งปี แล้วก่อนจะเลิกผมรักษาศีลห้าได้
อืม
แต่พอเลิกแล้วความเหงามันโจมมาโจมตีอาจารย์
อืม
แล้วช่วงนี้เริ่มกลับมาเริ่มเจ้าชู้แล้วอาจารย์
อ๋อ
เริ่มเป็นคนไม่ดีอาจารย์
อ๋อมันเริ่มแล้วใช่ไหม
ครับเริ่มกามมันดึงมากอาจารย์
มันเริ่มเหงาอะเนาะพอเวลาเหงาก็เริ่มหงี่ทีนี้เออมันเริ่มมาเป็นช็อตๆนะมาตามลำดับเลยนะ
แต่ไม่อยากไปไหลตามกิเลสเกินไปอาจารย์มีอาจารย์นี่แหละช่วยดึงผมเลยมาถามอาจารย์
เออ เราต้องเราต้องเข้าใจหลัก หลักของการเสพกามหรือการอยากจะไปมีเพศสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ผิดในฐานะของฆราวาสเราสามารถทำได้ แต่เราต้องทำภายใต้ของศีลอย่าไปประพฤติผิดในกามคืออย่าไปเอาของคนที่เขามีสามีแล้วเนี่ย มาเป็นของเราอันนี้ไม่ได้ หรือการที่เราจะไปคบค้าสมาคมไปคบหากับใครก็ตามเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดคือ เราต้องขออนุญาตผู้ปกครองเขา คือพ่อแม่ไปทำให้มันถูกต้องตอนนี้ถ้ามีการพูดคุยกันอยู่เราจะไปมีปฏิสัมพันธ์กับใครเนี่ยก็ต้องขอครอบครัวเขาขอคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นคนที่รักษาเขาอยู่ก็ต้องขอทีนี้ถ้าไม่มีเลย จะทำยังไง วิธีการดับง่ายที่สุดคือมันยาก มันต้องเจริญอสุภะ อสุภะเนี่ยเป็นของที่เป็นของแบบต้านกันอย่างยิ่งกับพวกกามราคะ มันเป็นของที่แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ถ้าเจริญอสุภะปุ๊บเนี่ย ไอ้ความรู้สึก ทางเพศเนี่ยมันจะลดไปเลยมันจะดับไปจนแทบแทบจะไม่เหลือด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะมันจะขยักขยงแต่คำถามคือเราพิจารณาอสุภะเป็นไหมล่ะ
เป็นอาจารย์
อ่าถ้าพิจารณาอสุภะเป็นเราก็ต้องพิจารณาอสุภะพิ
ไม่ค่อยได้ผลอาจารย์ ลองอาจารย์
ไม่ได้ผลแสดงว่าเราพิจารณาไม่เป็น
คือผมก็ลองพิจารณาหกขั้นตอนตั้งแต่เราหลุดลมหายใจแล้วจนกระดูกเหลือแต่ผงเหลือเป็นดินทุกอย่าง หรือว่าทั้งดินน้ำลมไฟหรือว่าร่างกายทั้งหมดก็ลองพิจารณาอาจารย์ไม่ได้
ไม่แสดงว่ายังไม่เป็นผลถ้าพิจารณาถูกต้องต้องเป็นผล การพิจารณาโดยสัญญาแต่ไม่เข้าไปแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิหรือความเห็นที่ถูกต้องย่อมไม่เกิดปัญญา เพราะฉะนั้นมันไม่ต่างจากการท่องบนหรือเอาหนังสือมาเปิดอ่าน มันไม่ต่างกันการพิจารณาอสุภะต้องน้อมใจไปให้เห็นในความขยักขยงเกียดชังนั้น เช่นอาจารย์ถามว่าถ้าเราเห็นซากศพนอนอยู่ตรงเนี้ย แล้วไส้มันปลิ้นออกมาทะลักออกมามีเลือดไหล แล้วในขณะนั้นเนี่ยเนื้อก็ยุ่ยออกเต็มไปหมดคนอุบัติเหตุเคยเห็นไหมเนื้อฉีกลุ่ยขาดแล้วตาก็ถลน ในความเป็นสภาพซากศพในเวลานั้นถ้าเราเห็นตรงนั้นเราคิดว่าเราจะมีอารมณ์ทางเพศไหม
ยังไม่เห็นอาจารย์
นั่นไงมันไม่เห็นเห็นไหม พอเวลามันไม่เห็นมันจึงมีอารมณ์ทางเพศแบบนี้พุ่งเกิดขึ้นรุนแรงเพราะเราไม่เห็นจริงตามนั้น อาจารย์ถึงบอกว่าถ้าเราเห็นผู้หญิงคนหนึ่งสวยมาก แล้วปรากฏว่าเราชอบมากอยากมีปฏิสัมพันธ์กับเขาจู่ๆเดินออกไปเมื่อกี้ชอบมากเลยนะรถชน ขาหักไปข้างหนึ่งสมองไหลเละออกมาตาทะลักปากฉีกไส้ทะลักถ้าเราเห็นสภาพนั้นเรายังจะอยากเสพกามกับคนนั้นอยู่ไหม ย่อมไม่อยากแล้วถูกต้องป่ะเพราะมันเห็นโดยความเป็นจริงว่าร่างกายมันเสื่อมสลายแตกทำลายไปเป็นธรรมดาไอ้สิ่งที่เราเคยเห็นว่ามันเป็นของสวยของงามมันไม่ได้สวยงามจริงมันเป็นแต่เพียงการหลอกลวงในทางกลับกันถ้าในโลกนี้มันเป็นแบบนี้ได้อันนี้อุปมา ผู้หญิงคนเดิมสวยมากเหมือนเดิมอยากได้เหมือนเดิมปรากฏว่านั่งอยู่ห้านาทีแก่เลยเดี๋ยวนี้จากอายุยี่สิบสาวอ้อเปลี่ยนเป็นอายุเก้าสิบ เหี่ยวตรงนี้เลยนะ เอาไหม
ไม่เอาครับ
อ้าวทำไมไม่เอาล่ะ คนเดียวกันน่ะ คนเดียวกันเลยนะทำไมไม่เอาคนเดียวกันนั่งอยู่ต่างกันแค่ห้านาทีแล้วก็เหี่ยวย่นลงไปเฉยๆถ้าเรามองสภาพตามความเป็นจริงเราไม่เอาถูกต้องป่ะนั่นเรียกว่าการเห็นตามความเป็นจริง เห็นอะไรเห็นเดินหน้าไปเลยว่าคนเนี้ยเดินสู่ความเสื่อมยังไงได้บ้างถ้าเราสามารถปรุงแต่งจิตทุกครั้งที่เห็นผู้หญิงแล้วจินตนาการว่าเขาเนี่ยเน่าเฟะเสื่อมสลายแตกทำลายมีความเหี่ยวความย่นยังไงได้บ้างเราจะตัดกามราคะออกได้แต่ปัญหา เวลาเรามองผู้หญิงเราไม่มองแบบนั้น เรามองผู้หญิงเรามองโอ้มันสวยงามจังเลยเอวมันคอดนมมันโตสะโพกมันผาย มันอยากจะไปมีปฏิสัมพันธ์อยากจะจับตรงนั้นอยากจะคำตรงนี้มันเห็นหมดตามนี้ใช่ไหมมันจินตนาการเพราะเราไม่ตัดความคิดตัวนี้ออกไงพอเวลามันตัดไม่ได้มันก็พุ่งขึ้นในใจกระแสตัวนี้มันก็ยิ่งรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นจนในที่สุดเราก็เริ่มรู้สึกอยากจะมีในสิ่งนี้ขึ้นมาอยากจะเข้าไปสยบมัวเมาในมันอยากไปเสพกามในมันเห็นไหมนี่แหละมันเป็นราคะคือความกำหนัดอย่างยิ่งในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะเราไปนึกคิดตรีตรึกถึงสิ่งนั้นด้วยอำนาจในความเพลิน ดังนั้นเวลาเราเห็นผู้หญิงเนี่ยเราต้องจินตนาการแล้วมันมีความเหี่ยวยังไงไปหาวิธีการดูความเหี่ยวมาไปเจอไปดูเวลาดูผู้หญิงเนี่ยอย่าไปดูผู้หญิงสวยๆให้ไปดูผู้หญิงแก่ๆอายุแปดสิบ เก้าสิบ เวลาไปดูผู้หญิงอย่าไปดูผู้หญิงนมตั้งเต้าให้ไปดูผู้หญิงนมเหี่ยวลากพื้น ให้ไปดูแบบนี้คือไปดูคนแก่ไปเห็นคนแก่ที่ไหนไปดูภาพก็ได้ภาพเก่าๆในอินเทอร์เน็ต Google นะมีเห็นเยอะแยะไปดูเลยสภาพแก่ๆแล้วลองจินตนาการเสพกามกับคนแก่ดูมันจะรู้สึกยังไง ลองดูซิมันจะรู้สึกยังไงบ้างเนี่ยลองดูกามราคะมันจะตีขึ้นมาไหมอาจารย์คิดว่าคงไม่ตีนะ มันคงรู้สึกเหี่ยวเหี่ยวย่นลงไปตรงนั้นน่ะต่อหน้าต่อตามันคงแข็งขึ้นไม่ได้นะถูกต้องป่ะเพราะอะไรมันโดนมันเห็นจริงๆแต่เพราะเราไม่ปรุงแต่งตามความเป็นจริง มันเลยไปเห็นจริงๆไม่ได้